โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ วันนี้ก็มาพบกับแมปที่มีชื่อว่า ปิดไฟนะครับนะ ปะตัวเกมเป็นไง เริ่มเล่นเลยดีกว่า โอเค ว่าไงเพื่อน วันนี้พี่ก็เปลี่ยนลุคนะครับนะ <laughs> จากที่เป็นคนตอนนี้กลายเป็นเหลี่ยมๆละเหลี่ยมๆกลมๆนะครับนะ เอาปกติดีกว่า เฮ้ย เอาบ้าเลยเหรอ เพื่อน ปกติ ปกติ ถ้าเอาบ้านี่คืออันนั้นนะแบบแพ้นะ อาจจะแพ้เลย อ่ะฮะจำนวน กิจกรรมประตูเอ้ยทุยปัจจุบันนะครับนะ28อ่ะฮะ ไอ มีคำแนะนำเอ้า เพื่อนเรายังไม่ได้อ่านเลย ทำไงดี โอเคมาสำรวจก่อนแล้วกัน มีกระจกด้วยนะครับนะ แต่ไม่มีปุ่มกระโดด โอเคโอเค เมื่อกี้ให้ทำอะไรเอ่ย มีตู้เย็น ทำไง เพื่อน เพื่อน เฮ้ยตัวอะไรมา เพื่อน ทำไงให้แอร์บอ เฮ้ย อะไรอะ โหใบหน้า เอ๊ะ ปิดประตูแล้วเหรอ โอเคก็คือ มันไปแล้วนะครับนะทำไมมืดขนาดนี้ อ๋อก็คือ ปิดหน้าต่างได้โอเคไฟมา เอ๊ะเก็บเงินได้ เปิดได้ อ่าฮะ มันกลับเน็ต นี่เลยไม่ให้เพื่อนเก็บ เปิดไมโครเวฟเปิดตู้เย็น เอา เอ้ย เพื่อน ไฟดับ ทีนี้ตัวอะไรมา ก็คือพี่ยังไม่ได้อ่านนะครับนะว่าเล่นยังไง ขอให้ชนะนะครับนะ เอ๊ะพี่ปิดหน้าต่างแล้วไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยนี่ตัวอะไร เฮ้ย อ๋อไฟมาละ ตัวอะไรอะตุ๊กตา เฟดดี้นะครับนะ เฟดดี้ อันนี้ก็เฟดดี้ หรือว่าคนสร้างเขาชอบเฟดดี้มั้งหรือเปล่านะครับนะ โอเค เราต้องรอดถึง7 โมงเหรอ แต่มันไม่มีนาฬิกาให้บอกอะดิ หรือว่ามี ก็คือพี่อยากปิดหน้าต่างแบบมากๆเลย และ my friend หายไปไหน เพื่อน อ๋อเพื่อนเพื่อนอยู่นี่ โหทำไมมืดๆจังเลย ฮะ อะไรอะ รูม เขาจะจ่ายค่าเช่าทุกนาทีถึงหมายเลข อะ ถึงจ่ายถึงเงินง่ายหนึ่งอะฮะ ก็คือเมื่อกี้คือเราชนะเหรอ อันนี้ตัวอะไร อ๋อ คนนี้เหรอ นะครับนะ อ้าว คนนี้ ขอโทษนะครับที่ไออะไรนะ หน้าจอมันมืดๆนะครับนะ พี่ก็พยายามปรับละโอ้ no โหทุกคนเมื่อกี้แบบ เอาเพื่อนตาย แล้วเพื่อนไม่เกิด แล้ววิธีเอาตัวรอดอะทำไงปิดไฟเหรออ่าฮะ เดี๋ยวพี่ก็ปิงปิงหน่อย ค่าเช่า หึ อะไรอ่ะ ตอนนี้คุณ กระดาน ผีด้วยแก้วปรากฏในห้องคุณ มันจะตอบคำถามใดที่คุณจะถาม อย่างแท้จริง ไม่ ฮะ <coughs> มืดเลยทีนี้ ถามอะไรอ่ะ เอ๊ะ อ้าว
Hello.
สวัสดี โอเค ก็คือ jump scare แบบไม่มีเสียงเลย <sighs> พี่ตายนะครับนะ คุณตายจากเล็บท็อปก็คือแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก อ่าฮะ ปิดเล็บท็อปเมื่อปรากฏขึ้น เอาละ แล้วเจอกัน ชม กลับครับ ไป เดี๋ยวพี่จะเล่นอีกรอบหนึ่ง และทีนี้พี่จะอ่านกฎ นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้เกิดปรากฏการณ์อะไรอะไรไม่รู้ขึ้น นั่นแหละ โอ้ no ไม่มีใครเล่นกับพี่ ไม่เป็นไร ปกติเหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยวพี่ต้องมาอ่านนี้นะครับนะ คำแนะนำ ทุกครั้งที่ไฟดับ บางอย่างจะเกิดแบบขึ้นแบบสุ่มนะครับนะ อย่าปล่อยให้การเฝ้าระวังของคุณลดลง เพราะ เหตุการณ์นี้อาจจะเป็น monster นะครับนะ แล้วห้องอะไรอ่าฮะจะอยู่ที่ห้อง VIP อยู่ชั้นใต้ดินซึ่งเป็นอีเวนต์นะครับนะ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะกินคู่เขาไป อ๋อ นี่ไม่ใช่นะครับนะ วิธีเอาชนะเกม หลังจากเล่นเป็นเวลา 10 นาทีข้อความคุณไม่รู้สึกเหนื่อย ซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับนะ ก็ จะกลายเป็นคุณรู้สึกเหนื่อย บางทีควรไปนอนนะครับนะ เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้นแล้วไปนอนหลับจนกว่าฉากสั้นจะจบลง และคุณควรได้รับป้าย เกมอาจไม่มีที่สิ้นสุดนะครับนะ เพียงแค่ไปนอน โอเค อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณพลาดกิจกรรมนอนหลับข้อความจะกลับไปที่คุณไม่รู้สึกเหนื่อยและต้องรออีก10 นาที โอเค มอนเตอร์พักเล่นแต่ละครั้งอ๋อฮะ โอเค เริ่มเลย แล้วเงินนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง นี่ไง นิวโดนเล่นแล้ว นิวโดนเน็ตเล่น นะครับนะ เฮ้ย นิวเก็บเร็ว นี่ไง เริ่มมาละ อือฮึโอ้ยเงินเยอะ ไฟเริ่มดับแล้วทุกคน โอเค อันนี้ผีถ้วยแก้วนะครับนะ โอเค ไฟมา ถามอะไรดี ถามไงอ่ะ Goodbye ไม่ใช่ Goodbye ดิ อ่าฮะ แล้วก็เปิด นี่ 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 แล้วก็นี่ ไม่มีอะไร โอเค เสียงอะไรอะฮะทีวีเหรอ ฮะ คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรทุกคน <laughs> พี่พลาดเหรอเมื่อกี้ น่าจะพลาดนะครับนะ โอเค อือฮึ ปิดไฟ ไปปิดหน้าต่าง ปิดไฟปิดหน้าต่างนะครับนะ เดี๋ยวพี่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าง <coughs> โอเค พี่ผิดนะครับ โอเค พี่ นี่คือความอยากรู้อยากเห็นของคนคนคนหนึ่งนะครับนะ คุณตาจากโอ้คนนั้น ครั้งต่อไปให้แน่ใจว่าจะซ่อนอยู่ในห้อง ตราบใดที่คุณหลีกเลี่ยงมัน คุณก็จะโอเค ยังไม่ยอมแพ้ นะครับนะ ก็ งั้น <laughs> ถ้าใครอยากลองเล่น เดี๋ยวพี่ก็จะลอง จะให้ชื่อแมปนะครับนะ ให้ลองไปเล่นดูนะครับนะ งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปพี่ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับนะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย